การใช้งานระบบบริหารจัดการผู้ป่วย Home Isolation สำหรับแพทย์ ระบบบริหารจัดการผู้ป่วย Home Isolation หรือ BKK Hi Care คือเครื่องมือสำหรับช่วยแพทย์ พยาบาล หรือสหวิชาชีพ ในการดูแลและติดตามอาการของผู้ป่วยอย่างใกล้ชิด ผ่านระบบ Telehealth หรือแพทย์ทางไกล สามารถดูแลผู้ป่วยได้ตลอด 24 ชั่วโมง ช่วยบริหารจัดการผู้ป่วยโควิด -19 ที่รักษาตัวอยู่ที่บ้านได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยผู้ป่วยโควิด -19 ที่เข้าข่าย Home Isolation ตามแนวทางของกรมการแพทย์คือ 1. ผู้ป่วยใหม่ระหว่างรอ admit เข้าโรงพยาบาล และแพทย์เห็นว่าสามารถดูแลที่บ้านระหว่างรอเตียงได้ 2. ผู้ป่วยที่ Step Down หลังเข้ารักษาที่โรงพยาบาล หรือโรงพยาบาลสนามอย่างน้อย 10 วัน และจำหน่ายกลับบ้าน เพื่อรักษาต่อเนื่องที่บ้านด้วยวิธี Home Isolation การลงทะเบียนใช้งานระบบบริหารจัดการผู้ป่วย Home Isolation แพทย์และพยาบาลที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลผู้ป่วย Home Isolation ของโรงพยาบาลนั้นๆ จะต้องลงทะเบียนก่อนเริ่มใช้งานระบบบริหารจัดการผู้ป่วย Home Isolation โดยจะได้รับ URL หรือ QR Code สำหรับลงทะเบียนจากผู้ดูแลระบบ จากนั้นกรอกข้อมูลที่จำเป็นเพื่อลงทะเบียน ตรวจสอบความถูกต้อง และกดยืนยันการลงทะเบียน เมื่อกดยืนยันการลงทะเบียน จะปรากฏหน้าต่างการยืนยันตัวตน ผู้ลงทะเบียนต้องอ่านข้อตกลงและยินยอมก่อนลงทะเบียน หลังจากนั้นให้กดขอรหัส OTP และกรอกในช่อง OTP Code กดยืนยัน OTP เป็นอันเสร็จสิ้นการลงทะเบียนผู้ใช้งาน การใช้งานระบบบริหารจัดการผู้ป่วย Home Isolation การดูรายละเอียดของผู้ป่วย แพทย์หรือพยาบาลเข้าสู่ระบบโดยกรอกเลขที่ใบประกอบวิชาชีพในช่อง ชื่อผู้ใช้ และกรอกหมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้ลงทะเบียนในช่อง รหัสผ่าน เมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว จะเห็นหน้าแรกที่แสดงผลคือ เตียงทั้งหมดสามารถค้นหาผู้ป่วย โดยการเลือกสถานะผู้ป่วย ค้นหาตามเลขที่ผู้ป่วย ค้นหาตามโซนที่อยู่ ค้นหาตามจังหวัด หรือใช้ตัวกรอง เพื่อกรองข้อมูลที่ต้องการ โดยจะแสดงข้อมูลผู้ป่วยที่มีในโรงพยาบาล เฉพาะผู้รอเตียง ไม่มีอาการ มีอาการและเร่งด่วนเท่านั้น สามารถเลือกรูปแบบการแสดงผลเป็นตารางหรือการ์ดได้ เมื่อมีผู้ป่วยเข้ามาใหม่ ระบบจะไม่ดึงข้อมูลล่าสุด ผู้ใช้งานจะต้อง refresh หน้าของตัวเอง เพื่อดูข้อมูลล่าสุด ข้อมูลของผู้ป่วยแต่ละคนที่ปรากฏอยู่ในหน้าแรก ประกอบด้วย ข้อมูลเตียงของผู้ป่วย เลขที่ผู้ป่วยนอก เลขที่ผู้ป่วยใน ชื่อนามสกุล สถานะของผู้ป่วย ค่าความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือด หรือ SpO2 ค่าอุณหภูมิล่าสุดที่วัด วันที่ swab จำนวนวันที่เข้า admit และโซน ข้อมูลผู้ป่วย การเปลี่ยนสถานะของผู้ป่วยและหน้าที่รับผิดชอบ เมื่อกดเลือกผู้ป่วยที่ต้องการดูข้อมูล จะเข้าสู่หน้าที่แสดงรายละเอียดข้อมูลของผู้ป่วย ข้อมูลผู้ดูแลรักษา และแบบรายงานประจำวัน ซึ่งแพทย์และพยาบาลสามารถทำแบบรายงานประจำวันแทนผู้ป่วยได้ โดยกรอกข้อมูลตามที่ได้คุยกับผู้ป่วย หรือจากรูปภาพที่ผู้ป่วยแนบมา ปุ่มรายละเอียดของผู้ป่วย จะแสดงข้อมูลโดยละเอียดของผู้ป่วยที่มาจากการซักประวัติผู้ป่วยตอนลงทะเบียนเข้าใช้งาน ปุ่มออกรายงานสำหรับพิมพ์รายงานการรักษาตลอดการดูแล Home และ Community Isolation เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการรักษา นอกจากนี้ผู้ใช้ยังสามารถแก้ไขสถานะของผู้ป่วยให้เป็นปัจจุบันได้ โดยกดที่สถานะของผู้ป่วยเพื่อแก้ไข สามารถแก้ไขข้อมูลผู้ป่วยได้ โดยกดเลือกที่รายงานที่ผ่านมาเพื่อแก้ไขหรือลบข้อมูล หากต้องการรับหน้าที่ดูแลผู้ป่วยคนนั้น ให้กดปุ่ม รับหน้าที่ดูแล การรายงานผล หลังจากกดปุ่มเลือกผู้ป่วยที่ต้องการดูแลแล้ว จะเห็นข้อมูลสุขภาพของผู้ป่วย ที่แสดงเป็นเส้นกราฟ หรือตาราง สามารถย่อหรือขยายได้ตามต้องการ บันทึกการพยาบาล กล่องบันทึกการพยาบาล พยาบาลจะเป็นผู้กรอกข้อมูลในส่วนนี้ ปัญหาการวินิจฉัยโรค กล่องปัญหาการวินิจฉัยโรค แพทย์เป็นผู้วินิจฉัยและกรอกข้อมูล โดยแพทย์ผู้วินิจฉัยเท่านั้นที่สามารถแก้ไขหรือลบข้อมูลได้ SOAP Note กล่อง SOAP Note แพทย์จะเป็นผู้กรอกข้อมูล โดยแพทย์ผู้บันทึกเท่านั้นที่สามารถแก้ไขหรือลบข้อมูลได้ ใบสั่งแพทย์ กล่องใบสั่งแพทย์สำหรับแพทย์สั่งยา สั่งอาหาร สั่งเอ็กซเรย์ หรืออื่น ๆ ตามที่จำเป็นต่อการรักษาได้ ถ้าแพทย์ต้องการสั่งยาเพียงอย่างเดียว ให้กรอกข้อมูลการสั่งยา จากนั้นกดปุ่มสีเขียว แล้วค่อยกดปุ่มสีฟ้า เพื่อบันทึกข้อมูลและส่งคำสั่ง กรณีที่แพทย์ต้องการเพิ่มวิธีใช้ยานอกเหนือจากในระบบ สามารถกรอกข้อมูลในช่อง วิธีใช้ยาได้เลย และช่อง ปริมาณ คือจำนวนยาทั้งหมดที่แพทย์สั่ง เมื่อส่งคำสั่งแล้ว จะแสดงรายละเอียดของคำสั่งพร้อมสถานะ รอดำเนินการ เมื่อดำเนินการเสร็จ ให้แพทย์กดเลือกที่วงกลมด้านล่าง เพื่อเปลี่ยนสถานะคำสั่งเป็นดำเนินการแล้ว ซึ่งแพทย์ผู้วินิจฉัยเท่านั้น ที่สามารถแก้ไขหรือลบข้อมูลได้ เมนูผู้ป่วยทั้งหมด เมื่อกดเลือกเมนูผู้ป่วยทั้งหมด หน้าจอจะแสดงสถานะของผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษา โดยแสดงข้อมูลของผู้ป่วยตามกลุ่มสถานะ สามารถกดที่เลขประจำตัวประชาชน หรือหมายเลขโทรศัพท์ เพื่อเข้าสู่หน้าข้อมูลผู้ป่วย หรือกดที่รูปเครื่องพิมพ์ เพื่อออกใบรายงานการรักษา เมนูลงทะเบียนผู้ป่วย แพทย์หรือพยาบาลจะเป็นผู้ลงทะเบียนให้ผู้ป่วย โดยเลือกเมนู ลงทะเบียนผู้ป่วย และสอบถามข้อมูลที่จำเป็นจากผู้ป่วย เพื่อกรอกเข้าสู่ระบบ ได้แก่ ข้อมูลโรงพยาบาล ข้อมูลส่วนตัว และข้อมูลที่อยู่ รวมถึงข้อมูล Google Map Location URL เพื่อใช้ในการส่งอาหารและยาให้ผู้ป่วย ตรวจสอบความถูกต้อง และกดยืนยันการลงทะเบียน เมนูใบสั่งแพทย์ทั้งหมด ในเมนูคำสั่งแพทย์ทั้งหมด จะแสดงคำสั่งแพทย์ทุกคำสั่ง ไม่ว่าจะเป็นใบสั่งแพทย์แบบรายวัน หรือใบสั่งแพทย์แบบต่อเนื่อง โดยแบ่งกลุ่มตามสถานะกำลังดำเนินการ หรือสิ้นสุดแล้ว คำสั่งแพทย์แต่ละคำสั่งจะมีชื่อของผู้ป่วยอยู่ด้านหน้า สิ่งที่ต้องดำเนินการจะอยู่ด้านหลัง สามารถเลื่อนไปทางขวา เพื่อดูคำสั่งแพทย์ที่ซ่อนอยู่ และเลื่อนมาทางขวาสุด กดเครื่องหมายถูก เพื่อสิ้นสุดคำสั่งแพทย์ทั้งหมด หรือเครื่องหมายกากบาท เพื่อปิดคำสั่งแพทย์ หรือจะเปลี่ยนสถานะจากเสร็จสิ้นเป็นดำเนินการได้เช่นกัน เมื่อคำสั่งแพทย์สำหรับผู้ป่วยรายใดดำเนินการเสร็จสิ้นทุกคำสั่ง ผู้ป่วยรายนั้นจะย้ายจากสถานะรอดำเนินการ ไปยังสถานะสิ้นสุดแล้วโดยอัตโนมัติ ทั้งนี้คำสั่งล่าสุดจะไม่ปรากฏจนกว่าจะมีการรีเฟรชหน้าจอ หรือเข้าหน้ามาใหม่ เมนูบุคลากรทั้งหมดจะแสดงให้เห็น แพทย์ เจ้าหน้าที่พยาบาล หรือสหวิชาชีพทั้งหมดที่อยู่ในโรงพยาบาลเดียวกัน โดยจะมีรายละเอียดช่องทางการติดต่อ เบอร์โทรศัพท์มือถือ อีเมล และความเชี่ยวชาญพิเศษของแต่ละคน เมนูติดตั้งแอป ผู้ใช้งานสามารถติดตั้งแอปลงบนอุปกรณ์ได้ ไม่ว่าจะเป็น PC แท็บเล็ต หรือโทรศัพท์มือถือ เพื่อความสะดวกในการใช้งาน เมื่อเสร็จสิ้นการใช้งานแล้ว และต้องการออกจากระบบให้กดที่เมนู ออกจากระบบ และกดโอเค การวิดีโอแชทกับผู้ป่วย เมื่อต้องการวิดีโอแชทกับผู้ป่วย ให้แพทย์หรือพยาบาลเข้าไปที่ Line Official Account แล้วกดเลือกผู้ป่วยที่ต้องการวิดีโอแชท กดที่ไอคอนรูปโทรศัพท์ และกดโทร สายของแพทย์หรือพยาบาลจะไปดังที่ผู้ป่วย เมื่อผู้ป่วยกดรับสาย ก็จะสามารถพูดคุยผ่านวิดีโอแชทกันได้ทันที การตั้งค่าบัญชี ผู้ใช้สามารถตั้งค่าบัญชีใหม่ได้ โดยกดเลือกเมนู ตั้งค่าบัญชีผู้ใช้ เมื่อแก้ไขเสร็จให้กดปุ่ม บันทึกการตั้งค่า ทั้งนี้แพทย์และสหวิชาชีพไม่สามารถแก้ไขข้อมูลโรงพยาบาล และเลขประกอบวิชาชีพได้ ส่วนผู้ป่วยจะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลโรงพยาบาลที่เข้ารักษาตัว และสิทธิการรักษาได้ กรณีที่มีการเปลี่ยนรหัสผ่าน จะต้องเข้าระบบใหม่ ด้วยระบบ BKK Hi Care ผู้ป่วยจะได้รับการรักษาที่ถูกต้องและเหมาะสม แพทย์และพยาบาล สามารถดูแลผู้ป่วยได้อย่างทั่วถึง